ກາບສະບາຍດີເບິດທຸກຄົນທຸກຄົນເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຮັບຟັງຄລິບນີ້ເนาะ ກັບมาพบพ้อคือเก่ากับช่อง Hanka seehavong เนาะ มื้อนี้ก็สิพาทุกคนมาเบิ่งอันเขาลงตึกแหเนาะ มื้อนี้เขาก็เป็นฤกษ์งามยามดีก็เลยว่าเปิดหั้นหนองสารวมให้ทุกคนมีสิทธิ์ลงหาปูหาปลาเนาะ ช่วงนั้นก็เป็นช่วงฤดูร้อนแหน่ ก็เลยว่าพยาบาลเพิ่นก็เลยว่าเปิดให้อันลูกบ้านได้ลงหว่านแหหาปลาในหนองสารวม ที่ว่าเขาได้เอารถมาจกไว้ประมาณสิบกว่าปีแล้ว ก็บ่เคยลงกินจักเทื่อ มาปีนี้เขาก็เลยเปิดให้ทุกคนมีสิทธิ์ได้ลงไปตึกแหตึกปลาเนาะ อุปกรณ์ของเขาเจ้าก็คือแหแล้วก็ของหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่ว่าสามารถจับปลาได้เนาะ แล้วก็แต่ละคนนี่ก็คือจะมีอยู่แหอยู่ประมาณสองหรือว่าสามด่างเนาะ ด่างหนึ่งก็จะไล่เป็นด่างละยี่สิบพันกีบ ถ้าผู้ใดเอามาหลายด่างก็จะได้เป็นเรทเงินตามนั้นก็คือสามด่างก็คือหกสิบพันเนาะ ของเราเองก็สองด่าง ด่างหนึ่งด่างที่ยืมเขามาแล้วก็ด่างแหเจ้าของเองก็แหห่างๆขาดๆดอก นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆที่ว่าตอนเช้าๆของมื้อนั้นเนาะ มันก็มีหลายคนที่ว่าเริ่มลงทยอยๆกันลงมา ผู้มุดก็มุด ผู้ยืนท่าเบิ่งก็ยืน แต่ว่าเราเองก็มีโอกาสมื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ว่าได้มาถ่ายคลิป ก็ได้ว่าถ่ายถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งว่ามื้อนี้สิหมานอยู่บ่มื้อนี้ ว่าไผสิได้ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ก็พอหลายอยู่แต่ว่าปลาน้อยก็หลายกว่าปลาใหญ่เนาะ เพราะว่าน้ำก็มันก็เริ่มตื้นขึ้นตื้นขึ้นแล้ว แต่กี้มันก็จะลึกประมาณสองเมตร เดี๋ยวนี้ก็จะประมาณเหลืออยู่ประมาณอันเมตรปลายๆเนี่ย น้ำบ่ลึกปานใดเด้อ อันนี้ก็น้องเนาะ เพราะว่ามาตึกมานำกันนั่นน่ะ ให้เพิ่นลงหว่านก่อน แล้วเราก็มีโอกาสถ่ายคลิปก่อน ก็พอดีว่าถ้าคนมาหลายๆก่อน พอดีว่าเพราะมันจั่งสิได้กวนน้ำกวนหนอง กวนน้ำกวนหนองเนาะ ให้มันปลาให้ปลามันงอมจั่งสิลงตึกลงหว่านนำเขา ก็นั่งเบิ่งเขาอยู่โดนเติบเดะ ประมาณเก้าโมงสิบโมงก็ยังบ่ทันลงอยู่ ประมาณสิบเอ็ดโมงจั่งว่าได้ลงหว่านนำเขา ตอนนี้ก็ยังนั่งเบิ่งเขาอยู่ ผู้หว่านก่อนก็ได้ก่อนเนาะ ผู้มาช้าก็ได้ช้านะ ผู้ลางคนก็ค่ำก็จั่งมาก็มีเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เรามาแต่เช้าแต่ว่าเราบ่ได้ลงก็เลยเรามาแต่เช้าอยู่แต่ว่าเราก็เลยว่าอันถ่ายคลิปให้เบิ่งก่อนเนาะ จั่งสิลงตึก อ่า ตอนนี้ก็เลยแวะมาเบิ่งว่า หัวหน้าเราก็ได้ลงตึกเลยเนาะ ลงหว่านแหละ แล้วตาเบิ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราสิเอาปลาขึ้นมาให้เบิ่งเด้อ ไปแล้วไปเบิ่งกันเลย ตอนนี้ก็คือว่าเรากำลังงมปลาอยู่แต่บ่ทันพ้อ ตอนนี้เราก็พ้อแล้ว แล้วก็ไหลกำลังย่างขึ้นมาให้เบิ่ง ปลาก็ใหญ่เติบเลยทุกคน ประมาณหน้าซาวนี่นะ หน้าซาว ปลาปลาหน้าซาว เป็นคนแรกที่ว่าลงตึกประมาณ สองสาม บาทพอดีเราก็ได้ปลาตัวนี้ขึ้นมาเนาะ แต่ว่าตอนนั้นเราก็บ่ทันลงดอก มีแต่ให้หัวหน้าลงก่อน อันนี้ก็คือใหญ่เติบเลยทุกคน เอาใส่กระสังนี่คือบ่ล้มเลยนะ ใส่ปลากระสังนี่ใส่ทางนี้บ่ได้เลย จนได้สีกอันทางก้นกระสังเอาใส่เอาเนาะ จั่งว่าใส่ได้ปลา บ่ซั้นก็ใส่บ่ได้ก็คือจนให้แม่มาถือ มาถือปลายัดใส่กระสัง สุดท้ายก็ใส่บ่ล้มแล้วก็เลยสีกก้นกระสังคือเก่า นี่ใส่บ่ล้ม ใส่ลงไปก็ใส่บ่ล้มคือเก่าก็เลยสีก้นกระสัง ก็ปีนขึ้นเอาทั้งก้นมันเนาะใส่ อ่ะโอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวถ้าไผมักฮักในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อรับชมในคลิปต่อไปเนาะ ขอขอบใจ